สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์
สวัสดีครับ
แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นนะครับเราสองคนมาจากภาควิชาการธนาคารและการเงินนะครับคณะวิทยาศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเราสองคนจะมาจัดรายการในรายการที่ชื่อว่าอะไรครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผมซึ่งเป็นรายการที่เรานะครับมาพบเจอกับทุกท่านนะครับทุกวันทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์ทุกวันพฤหัสนะครับของ
นะครับ ครับผม
เดือนที่เป็นเลขคี่
ครับผมครับโดยที่เราสองคนนะครับจะนำความรู้นะครับทางด้านการเงินนะครับที่เป็น
นะครับ
เรื่อง issue นะครับที่อยู่ใน สื่อต่างๆนะครับมาอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับโดยสำหรับเดือนนี้ครับเราก็จะเริ่มต้นจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากวิกฤตการเงินนะครับก็คือเป็นวิกฤตเอางี้ดีกว่าเป็นวิกฤตของโรคระบาดก่อนนะครับและทำให้เกิดวิกฤตการเงินและวิกฤตการเงิน
วิกฤตโควิดนะ
sector ที่โดนกระทบมากที่สุดนะครับก็คือ sector
ท่องเที่ยวนั่นเอง
ที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการโรงแรม
ใช่
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับรองศาสตราจารย์ดรคณิตจะนำนะครับความรู้ในเรื่องของการกอบกู้ธุรกิจโรงแรมมาให้เราได้รับทราบกันนิดหนึ่งนะฮะ
สำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผ่าน YouTube นะครับก็จะเห็นว่า
ครับผม
background ของเราวันนี้เอาเป็นทะเลใต้ขึ้นมานะฮะ
นะครับ
บรรยากาศสวยงามนะครับช่วงนี้ใคร่มีโอกาสได้ท่องเที่ยวเนี่ยก็คงจะได้รับ
ใช
บรรยากาศที่แตกต่างจากเดิมไปเนาะแทบจะเป็นแบบ
ครับผม
Exclusive Tour Private Island นะครับมองฝั่งคนท่องเที่ยวเนี่ยก็รู้สึกชื่นใจแต่มองฝั่งคนประกอบการก็คงเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ
เห็นอาจารย์คณิตพูดเรื่อง Exclusive Tour ผมอยากไปเที่ยวเลยผมไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเลยอาจารย์คณิตได้มีโอกาสไปเที่ยวไหมฮะ
ยังเลยครับยังไม่ได้ขึ้นเครื่องบินมาตั้งแต่โควิดเริ่มเลยครับเนี่ย
โอ้นะฮะ จริงเหรอ
ใช่
โอ้โหนะครับ
ครับก็วันนี้เรามาเล่าให้ฟังกันเนี่ยเพราะว่าช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยก็เริ่มมีข่าวออกมานะครับอันนี้เราเอาข่าวของตัว
ครับ ครับ ครับผม
The Standard มาเล่าให้ฟังเนี่ยนะบริษัท Asset World Corporation เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เป็นบริษัทเครืออสังหาริมทรัพย์การโรงแรมของคุณเจริญนะครับ
อือฮึ ครับผม
ก็เตรียมตั้งกองทุนเข้าซื้อโรงแรมที่ขาดสภาพคล่อง เนี่ยเขาบอกมีเป็นร้อยโรงแรมนะเข้ามาเสนอตั้งแต่หลักร้อยล้านจนถึงหลักหมื่นล้าน
นะครับ ครับ
ถ้ามาลองดูเนื้อข่าวนะครับสิ่งที่เขาพูดถึงก็คือว่าคือเรื่องการระบาดของโควิดผลกระทบต่อโรงแรมทุกท่านก็คงได้สัมผัสกันเองอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมีกองทุนขอโทษครับมีโรงแรมเนี่ยมาเสนอขายให้เยอะมากเลยเพราะว่าถ้าสุดท้ายเราไปไม่ไหวทางสุดท้ายก็คือว่าขายแล้วเพื่อเอาเงินมาทำธุรกิจอื่นต่อก็ยังดีกว่าจริงไหมครับ
นะครับ ครับ ครับ ใช่
เขาบอกว่าเนี่ยคุณ คุณวรภานะครับซึ่งก็เป็นลูกสาวคุณเจริญนะครับดูแลธุรกิจโรงแรมเครือ
ครับ
Asset World เนี่ยเขาบอกว่ามีบริษัทเป็นร้อยบริษัทเลยนะเข้ามาเสนอขายนะครับ
ครับ อือฮึ
ทั้งบริษัทขนาดเล็กขนาดใหญ่
ครับผม
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจที่จะตั้งกองทุนขึ้นมานะครับเพื่อเข้ามาซื้อโรงแรมที่ขาดสภาพคล่อง
อืม อื
ก็เพื่อต่อลมหายใจให้กับธุรกิจที่ตอนนี้ขาดสภาพคล่องนะแต่ใครสามารถกู้ยืมได้ก็เหมือนกับตัวเองเป็นทางผ่านให้ก็แล้วกัน
ม อืม อืมแต่ว่าอย่างนี้ก็แสดงว่าทางบริษัท
นะครับ
AWC ก็ต้องหาเงินทุนมาก่อน
ใช่
ใช่ไหมครับในการตั้งกองทุนคือเขาไม่ได้ซื้อในนามบริษัทใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องนะครับสิ่งที่เขาสนใจเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปอีกสัก
อืม
2-3 สัปดาห์ก็จะมีข่าวออกมาครับว่ามีกลุ่มทุนนะครับ Destination Capital
อือฮึ
ซึ่งเข้าใจว่าเป็นบริษัทจากแคนาดานะกลุ่มทุนจากแคนาดานะครับมาร่วมมือกับ
ครับผม
KTB Securities นะครับแล้วก็ทาง MFC เนี่ยจัดตั้งกองทุนเพื่อลงทุนในโรงแรมในไทยขึ้นมา
อืม อืม
ก็คือเป็นแบบเดียวกับที่ทาง AWC เขาบอกก่อนหน้านี้เลย
อืม
ซึ่ง keyword ของอันเนี้ยนะครับที่เราอยากจะนำมาเสนอคือว่าเขาจะตั้งเป็นกองทุนขึ้นมานะแต่เขาจะตั้งเป็น Private Equity Trust
อ่าโอเคก็คือพูดง่ายๆตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีเงินถุงเงินถังอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสในการช้อปปิ้ง
อืม ใช่
โรงแรมราคาถูกเพราะว่าก็จะมีผู้ประกอบการโรงแรมเจ้าเดิมที่อาจจะต้องการเปลี่ยนธุรกิจนะครับหรือว่าหมุนเงินไม่ทัน
ครับ
ทีนี้ช่องทางหนึ่งในการที่จะไปเข้าซื้อโรงแรมได้นะครับแล้วก็ในการระดมทุนแบบที่มีนักลงทุน คนอื่นๆมาร่วมลงทุนด้วยนะครับก็เลยเป็นลักษณะของการตั้งกอง trust ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่คือลงขันกันซื้อแต่วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับว่า
นะฮะ อืม
Private Equity Trust หรือ Private Equity เนี่ยคืออะไรนะฮะนี่หัวข้อของเราในวันนี้
ครับอืม ครับผม อืม
คาดว่าจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะได้ยินหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเองหรือว่าในภูมิภาคระดับโลกด้วยนะครับ
ครับ อืม อืมทีนี้ต้องอธิบายทุกท่านก่อนว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเราตั้ง private equity นะครับมันเป็นช่องทางหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้เงินทุนเนี่ยมันสามารถระดมได้เยอะ
อืม ใช่
มันไม่เหมือนกับการที่มีบริษัทจำกัดบริษัทหนึ่ง
อืม
นะครับไปซื้อมาโดยตรงเลยอันนั้นก็คือจะกลายเป็นว่าบริษัทนั้นอาจจะต้องไปกู้เงินเข้ามาหรือบริษัทนั้นอาจจะต้องไปเพิ่มทุนเพื่อเอาเงินมาแต่อันนี้คือการตั้งกองแยกออกมาเลยมันก็จะเป็นวิธีการที่เราสามารถระดมเงินทุนได้อย่างมากและง่ายแล้วก็นักลงทุนทั่วไปก็สามารถเข้าไปร่วมเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
มาทำธุรกิจนี้ต่อ ใช่ ใช่ ไม่ทั่วไปเดี๋ยวจะมาเล่าเงื่อนไขให้ฟังไม่ใช่ของทั่วไปนะครับจริงๆเรื่องนี้เราเคยพูดกันละตอนเดือน
อ่าเหรอ อ่านะครับ
5 ที่เราพูดว่ากลยุทธ์อสังหาริมทรัพย์ในยุคโควิดเนี่ยจะมีช่องทางอะไรบ้างที่ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์
ครับ อืม
จะใช้เป็นทางเลือกนะครับตอนนั้นเราพูดในบริบทของคอนโด
ครับผม อืม
บริบทของบ้านเดี่ยว
ครับผม
สำหรับคนที่มี inventory สร้างมาแล้วเหลือขายนะครับจะทำอย่างไรดี
ครับ อืมฮึ
เราก็มีการกล่าวถึงว่า private equity fund ก็เป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม อืมฮึ
ถ้าเกิดเราเหมาขาย คอนโดยูนิตที่ยังขายไม่ออกเนี่ยนะครับให้กับกองทุน
อืม
private equity fund ไปนะครับเราก็สามารถติดต่อซื้อขายกันได้โดยที่ไม่ต้องประกาศโฆษณาห
อืม อืม
น้าร้านว่าคอนโดตอนนี้ลดราคา 40% แล้วนะครับ เพราะซื้อขายกันในวงแคบ
อืม อ่า
นี่คือลักษณะอย่างหนึ่งของ
โอเค
Private Equity คือธุรกรรมทำกันในวงแคบ
อืม เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ต้องให้อาจารย์คณิตอธิบายก่อนนิดนึง
ครับ
เผื่อบางท่านนะครับยังไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้าที่เราพูดเรื่อง Private Equity Fund ว่า Private Equity Fund มันมีลักษณะยังไงครับอืมครับผม
เยี่ยมเลย วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดครับ เพราะคราวที่แล้วเราก็ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเหมือนกันเราแค่บอกว่านี่เป็นกลุ่มทุนที่อาจจะเข้ามาทำแบบนี้ได้นะครับ
ครับ อืม ครับผมอืม
ทีนี้ Private Equity ครับ ทุกท่านคงลงทุนในกองทุนรวมกัน
อ่าฮะ
นะครับเข้าใจกลไกกองทุนรวมดี คือการนำเงินมากองรวมกัน
อ่า
เพื่อไปลง่ทุนในอะไรต่อบางอย่างที่ถ้าเกิดเราคนเดียวไปอาจจะไปไม่ถึงนะครับซื้อกองทุนรวมหุ้น
ใช อืม อืม
เราซื้อหุ้นหลายตัวเราอาจจะไม่มีเงินซื้อถึงแต่ซื้อเป็นเสี้ยวของ
อือฮึ ครับผม
portfolio นั้นในรูปแบบของหน่วยลงทุนเราทำได้
อืม อืม
กองทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับเราคงไม่สามารถซื้อ shopping mall เป็นของตัวเองได้แต่ถ้าเกิดเราหลายหมื่นหลายแสนคนรวมตัวกัน
อืม อืม
ไม่ยากที่จะสามารถเป็นเจ้าของ
อืม
shopping mall ร่วมกันได้
ซึ่งเวลานักลงทุนไปซื้อก็คือไปซื้อหน่วยลงทุน
ใช่
ก็จะมี พูดง่ายๆก็จะมีบริษัทหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็น Fund Manager นะครับมาเป็นบริหารจัดการกองทุนนะครับเขาก็จะเอาเงินต่างๆเนี่ยมาซอยย่อยให้เป็นหน่วยลงทุน
ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วตามนั้นเลย
กำหนดราคาต่อหน่วยลงทุนแล้วก็ไปซื้อหน่วยลงทุน
ใช่
ทีนี้แล้วไอ้ Private Equity Fund มันแตกต่างจากอย่างนี้ยังไงครับ
คล้ายกันตรงที่ว่าเป็นกองทุนเหมือนกันนะครับนี่นำภาพขึ้นมาให้เห็น
อืม ครับผม
รูปที่นำเสนอตอนนี้นะครับตรงกลางเนี่ย
อืม
สีน้ำเงินเข้มเนี่ยคือกองทุน
อือฮึ
เราเรียกว่าเป็น Private Equity Investment Fund กันละกันนะครับแล้วภาพข้างบนที่ชี้ลงมาลูกศรลงมาคือคนที่นำเงินมาลงทุนครับในตัวกองทุนนี้
ครับผม อืม อือฮึ อืม
ถ้าเรามาดูรายชื่อกันว่าใครลงทุนบ้างนะครับสังเกตได้ว่าเอ๊ะเป็นนักลงทุนสถาบัน
อ่า
มีกองทุนพวกบำนาญนะครับมีบริษัทประกัน
อืม หรือแม้แต่อย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มี endowment fund ที่ไปลงทุนได้
ก็สามารถทำได้ ใช่แต่เรื่องลงทุนได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่ข้อกำหนดของ
ครับผม
endowment นั้น
ของใช่
ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยลงทุนในอะไรก็ได้เลยเขาก็มีลงทุนรูปแบบนี้เหมือนกัน
ครับผม อืม
อาจจะเป็น Family Office นะครับภาษาบ้านๆแล้วกงสีกงสีมีเงินเยอะทำอะไรดี
ครับ ครับผม อืม
มาลงขันกับกองนี้ดีไหมหรือบริษัทขนาดใหญ่ที่มีเงินเหลือครับก็มาร่วมได้เหมือนกัน
อือฮึอืม อือฮึ
สังเกตว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ภาพของรายย่อยเลยใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเป็นการลงทุนลงขันที่ไม่ได้เปิดกว้างให้รายย่อยนะ แต่จะเป็นคนที่มีเงินเป็นเงินถุงเงินถังกองใหญ่มากพอนะครับที่ระดมทุนทีละทีหนึ่งแล้วเนี่ยได้เงินเป็นล่ำเป็นสันเป็นก้อนมาเพื่อบริหาร
อืม อืม อืม
คนพวกนี้ครับเราจะเรียกว่า limited partners
ก็คือ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นที่มาของชื่อด้วยนะคำว่า private equity ก็คือ่เป็นคนที่นำเงินทุนที่เรียกว่า
ใช
equity เนี่ยมาให้เนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นแบบ
ครับ
private ก็คือเป็นคนในวงจำกัดว่าง่ายๆ
ใช่ อันนั้นก็เป็นมุมมองหนึ่งเหมือนกัน วงจำกัดนะครับทั่วๆไปก็คืออาจจะมีประมาณไม่ถึง
อืม
10 เจ้าเดี๋ยวจะดูข้อจำกัดของประเทศไทยตั้งว่าอย่างไร
อืมฮึ อืม
แต่ว่าพูดให้ฟังคร่าวๆตอนนี้เลยว่าเราตั้งข้อกำหนดไว้ว่าไม่เกิน 10 เจ้านะ
อืมนะครับซึ่ง
Private Equity บ้านเรานะครับ
ต้องเข้าใจนิดนึงพอเราฟังแบบนี้เนี่ยท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะรู้สึกเอ้ยทำไมอ่ะทำไมฉันไม่ได้ลงทุนน่ะฉันก็มีสิทธิ์ทำไมต้องให้เฉพาะ คนที่เป็นในวงจำกัดด้วยเออ
เหตุผลอยู่ที่ว่าเขานำเงินไปทำอะไร
อือฮึ
เขานำเงินไปลงทุนครับภาพข้างล่างครับ
อืม
สีฟ้าอ่อนด้านขวาล่างนะครับเราจะมีเส้นทางของเงินที่ลงไปถึงสิ่งที่เรียกว่า
ครับ อืม
portfolio company
ครับผม
คือกองทุนเนี่ยเราก็ต้องลงทุนเป็น portfolio
อือฮึ
นะครับบริษัทที่คัดเลือกว่าจะลงทุนที่ไหนเราก็นำเงินไปลงได้
ครับ ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดไปลงทุนในพวกหุ้นในบริษัทจดทะเบียนพวกนี้ก็ตั้งกองทุนรวมสิกองทุนส่วนบุคคลก็ได้อยู่แล้ว
อา อา
แต่ว่าการลงทุน private equity นี้จะนำเงินไปลงในการลงทุนที่เป็น
อือฮึ
private investment ด้วย
อื
นะครับ private ในมุมนี้หมายความว่าผู้ถือหุ้นในธุรกิจประเภทนั้น
ม อือฮึ
มีจำนวนน้อยมาก ผมจำตัวเลขไม่ได้ครั้งหนึ่งประเทศไทยเคยเป็น100คนตอนนี้อาจจะลดลงเหลือไม่กี่คนละนะครับผืมจำเรื่องกฎหมายอันนี้ไม่ค่อยได้แต่เอาเป็นว่าบริษัทเหล่านั้นนะครับมีผู้ถือหุ้นน้อยมาก
อืม อ ม อืม
ก็แปลว่าไม่อยู่ตลาดหลักทรัพย์
อืม อือฮึ
ไม่มีการเปิดเผยข้อมูล
อือฮึ
นะครับถ้าเราเป็นนักลงทุนไปลงเราก็ต้องทำใจนะว่าลงบริษัทพวกนั้น
ก็คือพูดง่ายๆอ่า ครับผม
ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทอาจจะน้อยมากทำความรู้จักยากผลประกอบการไม่ได้มีให้เห็นทั่วๆไป
อื ม อืม
ราคาในตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่มีอ้างอิงให้เห็นด้วย
ครับผม
นั้นเอาเงินไปฝากเขาลงทุนแล้วเนี่ยกว่าคุณจะรู้ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
อืม
บางที5ปี10ปีข้างหน้าเลยนะตอนเขาเอาเงินมาคืนให้
อืม ครับผมก็คือมีความเสี่ยงสูง
ถูกต้องนะครับ
นะครับนะแล้วก็ลักษณะประเภทนี้เนี่ยเราก็เลยมีความกังวลนะครับว่านักลงทุนรายย่อยทั่วไปนะครับที่อาจจะรับความเสี่ยงได้ไม่มากนะครับหรืออาจจะยังไม่มีความรู้มากพอเนี่ยหรือ
ครับ หรือต้องการสภาพคล่อง
ใช่หรือไม่สามารถรองรับกับเงื่อนไขของกองทุนต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยนักลงทุนรายย่อยนะยังไม่เหมาะสมถ้าเกิดอยากจะลงทุนอาจจะเป็นลักษณะแบบ
ใช่ ใช่ครับ
Fund of Fund ก็ได้ก็คือให้ไปผ่านกองทุนรวมอีกทีนึงและให้ผู้จัดการกองทุนรวมเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะเอามาลงใน
ถูกต้อง นำเงินมาลงที่นี่อีก
private equity fund อีกทีหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับ
นะนี่คือภาพใหญ่ๆนะฝั่งด้านบนคือนำเงินมาจากใครด้านล่างคือนำเงินไปลงที่ไหน
อืม อืมแต่ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์คณิตยังไม่ได้อธิบายอันหนึ่งเมื่อกี้บอกว่ามี limited partner แล้วก็คือเป็นนักลงทุนมาลงทุนใน private equity แต่ถ้าเกิดจากรูปจะเห็นว่าจะมีอีกคนหนึ่งที่เรียกว่า general partner คือใครครับ
ถูกต้องครับ ต้องถามต้องตอบกันว่าทำไมถึงเรียก partner นะครับ partner เพราะว่าโดยรูปแบบทางกฎหมายเนี่ยนะครับอันนี้เป็นการลงทุนทางฝั่งตะวันตก
อืม อือฮึ ครับ
เขาบอกว่าถ้าตั้งเป็นบริษัทจดทะเบียน
อืม
อันนี้เงื่อนไขบริษัทจดทะเบียนเยอะมากนะครับต้องจ่ายภาษีซ้ำซ้อนเป็นต้น
ครับผม อืม
ถ้าตั้งเป็นกองทุนรวมนะกองทุนรวมจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลลงทุนในของที่กำหนดได้
อือฮึ อืม
ลงทุนในของไม่มีสภาพคล่องไม่ได้
อืม
ก็เลยแล้วผมจะตั้งเป็นอะไรดี
อืม
นักกฎหมายเขาบอกว่าจัดตั้งเป็นนี้สิครับห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็น partnership แล้วจะได้ประโยชน์ทางด้านภาษีแล้วก็เรื่องการดำเนินงานที่คล่องตัวมากกว่า
อาโอเค อือฮึ ครับ
เขาก็เลยบอกว่างั้นกองทุนรวมนี้ให้ตั้งเป็น partnership ก็แล้วกัน
อืมโอเค
ทีนี้พอเป็นห้างหุ้นส่วนละนะห้างหุ้นส่วนก็ต้องมีหุ้นส่วนที่ทำงานแตกต่างกัน
ครับ ครับครับผม
หุ้นส่วนที่นำเงินมาลงทุนอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนะครับเราจะเรียกว่า
อืม
limited partner
อา
คือนักลงทุนนั่นแหละแต่จะมีหุ้นส่วนที่นะครับมาบริหารจัดการให้
ครับผม ครับ
เราจะเรียกว่า general partner
อืม
ซึ่งก็คือผู้จัดการกองทุนนั่นแหละ
อื
แต่ข้อแตกต่างนะครับเมื่อเทียบกับการลงทุนกองทุนรวมก็คือว่าผู้จัดการกองทุน
ม
private equity จะต้องนำเงินของตัวเองมาร่วมลงทุนด้วย
อืม
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้ยังไงนะว่าเขารับเงินเราไปแล้วเนี่ยนะครับไปบริหารให้เก็บค่าบริหารจัดการลงทุนในของที่ตรวจสอบได้ยาก
อา ครับ ครับ อือฮึ
กว่าจะทราบได้ว่าได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ต้องรอ 5ปี10ปีข้างหน้า
ครับ อืม
แทนที่จะไปรอทะเลาะกันข้างหน้า
อืม
เราให้เขามาร่วมลงทุนด้วยดีกว่าเพราะถ้าเกิดได้ผลประโยชน์ดี
อือฮึอืม
เขาก็จะได้รวยไปด้วย
ก็คือพูดง่ายๆเราบังคับให้ General Partner ซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนเนี่ย
ครับ
นะครับเขาเอาเงินมาเขามาลงทุนด้วยเพื่อแก้ไขปัญหาพวก
ถูกต้องครับ
conflict of interest อะไรต่างๆด้วยนะครับ
ใช่เลย ใช่ ซึ่งถ้าเป็นกองทุนรวมทั่วไปเราไม่จำเป็น เพราะว่ากองทุนรวมที่เราซื้อขายกันเนี่ยเป็นกองทุนเปิดใช่ไหมแปลว่าถ้าเราไม่พอใจก็ขายหน่วยลงทุนทิ้ง
ครับ อืม อ่า
ดังนั้นเราก็ไม่ต้องให้เขามาร่วมลงทุนก็ได้
อือฮึครับผม
แต่แบบนี้ไม่ได้นะเราต้องใช้เครื่องมือนี้เป็นกลไกนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้นี่คือกองทุนเหมือนกองทุนรวม
ประเภท Private Equity อ่า
ใช่แล้ว ซึ่งเหมือนกองทุนรวมครับคุณตั้งกองขึ้นมานะครับคุณลงทุนในอะไรก็ได้จริงไหมตามที่กฎหมายกำหนด
ครับ อือฮึ อืม
ลงทุนตราสารหนี้แล้วก็เรียกกองทุนตราสารหนี้
อือฮึ
ลงทุนในหุ้นแล้วก็เรียกกองทุนหุ้นเป็นต้นงั้น
อือฮึ
Private Equity ลงทุนในอะไรบ้างก็จะบอกว่าลงทุนได้ทุกอย่างเลย
อ่า
ลงทุนได้ทุกอย่างจะลงทุนในบริษัทที่เพิ่งก่อร่างสร้างตัวใหม่ยัง
นะครับ เป็นสตาร์ทอัพก็ได้
ใช่ก็จะเรียกว่า venture capital
อือฮึ
ลงทุนในบริษัทที่ใหญ่โตแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับมีผลประกอบการที่ดีนะครับแต่ว่าเราคิดว่าเราทำได้ดีกว่า
ครับผม ครับผม
ก็อาจจะเป็น buy out
อ่าโอเค
ถ้าเกิดบริษัทที่ตอนนี้แย่ละร่อแร่นะครับเจ้าของไม่ไหวละ
อืม
เราซื้อมา turn around ได้ไหม
ครับ
ก็เรียกเป็น distress ก็ได้เหมือนกัน distress buyout แต่ข้อแตกต่างนะครับของ
ครับ ผม
private equity กับกองทุนทั่วๆไปที่เราลงทุนแบบ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวมหุ้นก็คือว่า
อือฮึ ครับ
ส่วนมากเราถือแล้วเราถือยาวใช่ไหม
อือฮึ
กองทุนก็คืออยู่กับตัวธุรกิจนั้นไปยาวด้วยเป็นนักลงทุนที่เป็น
อืม
long term investor
อืม อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
แต่ private equity
คำว่ายาวในที่นี้ก็ไม่ใช่ยาวตลอดกาลนะครับเพราะว่าเวลาเขาเปิดกองทุนเนี่ยเขาก็มีการบอกนักลงทุนเหมือนกันว่าฉันจะมี
ใช่
period ในการลงทุนกี่ปี
อันนั้นคือกองทุน private equity จริงๆแล้วที่อยากจะสื่อให้เห็นก็คือว่าถ้าเป็นกองทุนรวมธรรมดาทั่วไปนะ
อืม อืม
เราไม่มีการบอกว่าผมถือหุ้นบริษัท ABC แล้ว
อืม
ผมจะต้องขายทิ้งใน10ปีถ้าเกิดดีผมก็อยู่ต่อยาวได้เพราะเป็นกองทุนเปิด
ครับผม ครับครับครับ อืม
แต่ private equity ครับจะมีระยะเวลาไว้
อืม
7-10 ปีบางที5 ด้วยเรียกว่า
อืม
5-10 ปีดีกว่า
อืม ครับผม
ระยะเวลากองทุนภายใน 5-10 ปีนี้เมื่อจบแล้วนะครับเราต้องนำเงินไปคืน limited partners ตามที่สัญญาเอาไว้
อื ม ครับ
ดังนั้น keyword ของภาพนี้ก็คือว่ากองทุนอสังหากองทุนที่เป็น private equity พวกนี้เนี่ย
อืม
คือซื้อเพื่อขายต่อ
อืม
นะซื้อชั่วคราวเพื่อขายต่อ
อืม
ในขณะที่กองทุนที่เราคุ้นเคยกันนะครับในตลาดทุนที่เราใช้กันอยู่
อืม
ส่วนมากคือซื้อเพื่อร่วมเป็นเจ้าของระยะยาวๆทีนี้
ครับผมอ่า แล้วทีนี้แล้วมันเราเข้าใจแล้วว่า
มาดู
private equity เป็นยังไงแล้วไอ้การมาซื้ออสังหาริมทรัพย์มันเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นนิดนึงแต่ว่าขอดูเป็นเมืองไทยก่อนเราพูดถึง partnership ใช่ไหมนี่คือโมเดลของต่างประเทศ
อืม อืมครับครับครับ อืม
มาถึงประเทศไทยทำเป็น partnership ได้ไหม
อืม
ไม่ได้
อ
กฎหมายไทยไม่ได้รองรับนะครับตะกี้เราดูข่าวเขาบอกว่าตั้งเป็น
ืม
private equity trust
อ่าโอเค
เราเห็นคำว่า trust ก็แบบเอ๊ะคำว่า trust เราเคยได้ยินใน
ครับอืม
REIT อะ นะ Real Estate Investment Trust กอง trust เพื่อลงทุนอสังหาริมทรัพย์
ครับ ครับ
ทำไมต้องตั้งแบบนี้ด้วยก็เพราะว่ากฎหมายไม่มีรองรับเรื่อง
อืม
partnership นะครับในปี 2557 ทางคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะได้ออกประกาศมาบอกว่ากองทุนพวกนี้นะครับกองทุน
อือฮึ ครับผม
เงินร่วมลงทุนนะ private equity นะครับภาษาไทยเราแปลเป็นกิจการเงินร่วมลงทุน
อื ม อือฮึ
ตั้งได้นะครับแต่ว่ามีข้อเงื่อนไขนะไม่นำบทบัญญัติว่าด้วยการเสนอขายหลักทรัพย์ต่อประชาชนมาใช้
อืม อือฮึ
เพราะไม่ได้ขายต่อประชาชนทั่วไป
อาครับผม
นะครับไม่ถือเป็นการประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ประเภทจัดการการลงทุนกองทุนเพราะไม่ใช่กองทุนเพราะถ้าเป็นกองทุนก็ต้องมีเงื่อนไขต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งการดูแลของกองทุนเพิ่มมาอีก
ครับผม อืม อือฮึ ครับผม
นะครับแต่อนุญาตได้นะลงทุนได้ตลอด life cycle กิจการ
อืมอืม
แปลว่าคำว่า private equity ที่เขาพูดถึงนี้นะครับเป็นแค่รูปแบบของกองทุนลงทุนในอะไรก็ได้
อื
เดี๋ยวจะดูตัวอย่างว่าบ้านเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วนะครับ
ม ครับผม
งั้นเงื่อนไขหลักก็ดูก็คือว่ามีผู้ร่วมลงทุนตั้งแต่2รายขึ้นไปนะแต่ว่าต้องเป็นแสวงหาผลประโยชน์
อือฮึ ครับ
ของคนกลุ่มนั้นไม่ใช่แค่เป็นการเฉพาะ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีการมอบหมายให้มีผู้จัดการเงินด้วยและมี trustee ด้วยนะ
อืมอือฮึ
ครับแล้วผู้ถือลงทุนเนี่ยห้ามเกิน10ราย อันนี้อาจารย์รุ่งเกียรติบอกก่อนหน้านี้ว่าเราอาจจะได้เข้าถึงก็ต้องขอเรียนให้ทราบว่าถ้าเข้าถึงคงไม่ได้เข้าถึงโดยตรง
อืม อือฮึ
นะครับอาจจะต้องมีคนที่ตั้งเป็นกองทุนใหญ่ขึ้นมาอันนึงรวบรวมเงินเรา
อืม ครับ อือฮึ
แล้วนำเงินนั้นมาลงใน private equity trust อีกทีหนึ่งนะครับ
อือฮึอืม
เพราะว่า
สรุปว่าอันนี้เนี่ยมันก็คือไม่ได้เป็นรูปแบบของ partnership แบบเมื่อกี้ละ
ไม่ใช่เป็น trust
มันก็คือจะกลายเป็นการจัดตั้ง trust
ใช่ในประเทศนะแต่ว่าถ้าทำ
อืม
partnership จริงๆแล้ว private equity company ที่เมืองไทยมีมานานละแต่เขาจะตั้งกองทุนที่ต่างประเทศกัน
อ่า อ๋อโอเค
จะเป็น offshore company นะครับนั้น
นะครับ ครับผม
ที่ตั้งในเมืองไทยมีใครบ้างแล้วตะกี้คือ destination cap นะ descap 1 ที่
ครับ
MFC จะตั้งขึ้นมา
ครับครับครับ
ของที่เป็น case study มากที่สุดก็คงเป็นของออมสิน
อืม
ออมสินปี 2560 นะครับตั้งกองทุน SME Private Equity Trust Fund ขึ้นมา
อืม
เป็นกองทุนสนับสนุน
นะครับ
SME เมื่อลองดูรายละเอียดก็จะเห็นเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ต้องการสนับสนุน SME Startup
อือฮึ
นะพอดูไปดูมาจริงๆมันคือกองทุน Venture Cap
อาใช่ๆ
ใช่แต่ว่าเราต้องใช้ชื่อ Private Equity เพราะว่าตามกฎหมายนะ
ๆครับผม
มันระบุเป็นชื่อ Private Equity นะครับ
อืมครับผม
นั้นชี้ให้เห็นว่านี่คือรูปแบบลงทุนระดมมาแล้วนะครับลงในอะไรก็ได้
อืม อือฮึ
ลงในอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ลงในสตาร์ทอัพก็ได้นะครับ
อืม อืม
งั้นมาดูซิว่า Private Equity ทั่วโลกนะเขาลงทุนอะไรกันบ้าง
ครับ
นี่เป็นรายงานของ McKinsey นะครับที่ทำมา
อืม
ว่า asset under management ของ private equity ทั่วโลกลงในอะไรบ้าง
อืม
เขาบอกว่ารวมแล้วเนี่ยมีทรัพย์สินประมาณ 5.7 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะ
อืม
ครับสินทรัพย์ที่เขาบริหารอยู่
ครับ
อันดับหนึ่งเลยครับลงในอสังหาริมทรัพย์
อืม
นั้นก่อนหน้าโควิดนะก็ลงอสังหาริมทรัพย์เยอะอยู่แล้ว
อืม ก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ถ้าเป็นภาพทางฝั่งตะวันตกเนี่ยที่เรามักจะเห็นก็คือว่าพวก
อืม
shopping mall นะพวกห้างอะไรเงี้ยพวกบริษัท
ครับ ครับๆอือฮึ
private equity เขาชอบ
ครับผม
เพราะว่ากองทุนนี้ตั้งขึ้นมาใช่ไหมครับเราเอาเงินของกองทุนนี้ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ต่อเนี่ยจริงๆกองทุนเองก็กู้เงินได้
อือฮึ อืม
เขาจะใช้วิธีอย่างนี้ครับเอาเงินกองทุนนี้เนี่ยนะครับมาจัดตั้งบริษัทลูกของกองทุนอีกทีหนึ่ง
อืม อืมอือฮึ
แล้วกองทุนนี้ลูกของกองทุนนี้ก็เข้าไปซื้อกิจการต่างๆแล้วเอาบริษัทลูกนี้นะครับมากู้อีกทีหนึ่งนั้นคนกู้ไม่ใช่กองนะ
อือฮึ อืม ครับๆอืม
แต่เป็นบริษัทที่เขาเข้าไปซื้อเนี่ยนะครับกู้เงินต่ออีกทีหนึ่ง
ครับผม
ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือธุรกิจอย่างพวกพลังงานเป็นต้นเนี่ยก็จะมีพวก
อืม
fixed asset เยอะ
อืม
เวลากู้ก็จะกู้ง่ายหน่อย
โอ้ยอันนี้ มันมีความซับซ้อนของโครงสร้างการลงทุนเยอะนะ อย่างนี้มันก็ต้องอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจ
ใช่
ระหว่าง limited partner กับ
ถูกต้อง เลย
general partner พอสมควร
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามันก็จะมีเรื่องของ reputation
ใช่เลย
เป็นเรื่องหลักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เลยนะครับธุรกิจนี้คืออยู่ได้นะคนที่ทำ private equity ได้คือว่าต้องเป็นคนที่สะสมชื่อเสียงมาอย่างยาวนานละ
อืม อืม อืม
ทีนี้รายงานของ McKinsey เนี่ยเป็นรายงานที่เกี่ยวกับ
ครับ
private equity กับโควิดเขาก็วิเคราะห์ดูครับว่าเนี่ยคือก่อนช่วงก่อนโควิดนะ
อือฮึ ครับ
พวก private equity มี exposure กับ
อืม
ธุรกิจแบบไหนเยอะบ้างก็อสังหาริมทรัพย์เยอะมากพลังงานเยอะมากเขาวิเคราะห์เพิ่มครับว่า
อือฮึ ครับ
โควิดเนี่ยนะครับธุรกิจไหนจะได้รับ disruption จากโควิดเยอะที่สุด ซูมเข้ามาดูข้างในกันก็จะเห็นว่านะครับอันดับ top top ข้างบนเลยนะ คือ real estate
อืม
travel hospitality
อื ม อืม
logistics นะครับสิ่งที่เขาพบก็คือว่าคนงานที่ทำงานก็น้อยลง โดนมาตรการ social distancing เยอะแถมระหว่างนี้เจอพวก
อือฮึ
digital disruption เพิ่มเติมขึ้นมาอีก
อือฮึ
consumer behavior ก็เปลี่ยน
อืม
ดังนั้นนะครับจริงๆ private equity ที่ลงทุนในพวก asset class พวกนี้เขาเองก็เหนื่อยเหมือนกัน
อืม
ฝั่งโลกตะวันตกจะมีข่าวให้ฟังในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาว่ากองทุน private equity ที่ไปลงพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเรียกว่าเละกันไปเยอะมากเลย
อืมหมายถึงลงทุนก่อนวิกฤตใช่ไหมอืม
นะครับแต่ว่า ถูกต้อง นะใครลงทุนก่อนวิกฤตไว้ sector พวกนี้คือ sector ที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเขาวิเคราะห์ดูเนี่ยนะครับนี่เป็นกราฟที่แสดงให้เห็นถึงว่า
อืม
disruption เยอะไหมนะแกน x นะครับคือ disruption เยอะไหมนะครับแกน y ก็คือว่าตัวธุรกิจพวกนี้เนี่ยกู้หนี้มาเยอะหรือเปล่า
อือฮึ
สิ่งที่อยากชี้ให้ดูก็คือว่าจะมี sector กลุ่มที่อยู่ด้านขวาบนเนี่ยนะครับ
อืม
ที่1นะโดน disruption เยอะมากจากโควิด 2 คือหนี้เยอะอยู่แล้ว
อืม
ก็คือจะเดือดร้อนหน่อย
อือฮึ
นะครับธุรกิจที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็เป็น real estate นะครับใหญ่สุดเลยนะด้านขวาบนที่เป็นลูกที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยนะครับคือ
ครับ
real estate นะรองลงมาก็เป็น logistics นะครับกับพวก travel อยู่แถวนั้น
อืมให้อาจารย์คณิตซูมนิดนึงเออ
มาซูมเข้ามาดูกันนะครับเดี๋ยววงนะลองใช้ปากกาวงดูสำหรับคนที่ติดตามดูนะครับ
อืม ครับผม
ผ่านทางช่องทาง นะ YouTube กันนะครับreal estate คือลูกนี้ครับนี่
อื
นะฮะ
ม
ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็โดนมากเกือบที่สุด
อืม อือฮึ
นะครับถ้ารองลงมาเรื่อง travel and hospitality ก็อยู่ตรงนี้
อืม
นะครับ นั้น นี่แหละนะครับคือคนที่ลงทุนรูปแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็เหนื่อย
อืมอืม
แต่นะครับ วิกฤตก็เป็นโอกาส
อืม
นะครับกองทุนพวกนั้นถ้าเดือดร้อนนะครับเขาก็ต้องขายออกเหมือนกัน
อืม อืม
นั้นมาจึงกลับมาเป็นที่มาที่ไปของทุกวันนี้ว่าคนที่เคยอยู่ในธุรกิจนี้มาก่อน
อืม อืม
ก็คงต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถทำอะไรได้
อืม อืม
แต่สำหรับคนที่ตอนนี้มียังพร้อมอยู่
อืม
ก็ถือเป็นโอกาส
อืมแต่ทีนี้
นะครับดังนั้นก็เลยจะเห็นพวกกองทุนแบบนี้ตั้งใหม่ขึ้นเยอะเลยในช่วงที่ผ่านมา
เออ อืมแล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นคนไทยเราก็จะเริ่มมีความกังวลแล้ว
ครับ
ว่าอย่างนี้มันจะเป็นโอกาสให้ต่างชาติมาฮุบธุรกิจของเราหรือเปล่า
ถ้าเป็น private equity นะ
อืม อืม
ครับเขาไม่ได้ฮุบไงเพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาซื้อแล้วเขาต้องขายแน่ๆ
อืม อืม อืมอืม
นะครับถ้าเราจะไป concern มากกว่าคือว่าคนที่สามารถทำกำไร
ครับ
นะจากตัว วิกฤตครั้งนี้ได้เนี่ยนะครับถ้าเป็นต่างชาติมาทำ
อือฮึ อืม
ก็รู้สึกว่าเขาก็ขนกำไรออกนอกประเทศเราอะ
เออใช่
มันจะเป็นภาพเดียวกับวิกฤต 1997 ที่มีพวกกองทุนจริงๆภาพนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ 1997 ก็มีภาพแบบนี้เข้ามาเหมือนกัน
อืมอืม อืม ซึ่งอันนี้ไม่มั่นใจว่าเวลาเขาซื้ออสังหานี่เขาโดนเกณฑ์ห้ามซื้อเกินกี่เปอร์เซ็นต์ของ ความเป็นเจ้าของนั้นหรือเปล่าอืม
อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะน่าสนใจมากแต่ว่า
อืม
อันนี้ เขาก็สามารถมี partner นะ partner ทางฝั่งบ้านเราเนี่ยเข้ามาร่วม
อืม อืม
take ได้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะครับ แต่นี่แหละก็คือภาพที่กำลังเกิดขึ้นนะครับในตัววงการอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ อืม อือฮึ
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นธุรกิจที่เหมาะกับการลงทุนรูปแบบ Private Equity อยู่แล้วเพราะว่าสามารถกู้ยืมเงินได้เยอะ
อือฮึ ครับ
แล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตโควิดขึ้นก็ตามก็ต้องยอมรับนะว่าสภาพตลาดเงินตลาดทุนตอนนี้อยากจะกู้ยืมเงินไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้น
อืม
อัตราอาจจะสูงขึ้นบ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีใครปล่อยกู้คุณ
อือฮึ
ถ้ามาลองมองดูภาพนะครับของการลงทุนตอนนี้รูปแบบหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้น
อืม อือฮึ
ก็คือว่าบริษัทเขาออกตราสารหนี้กันเนี่ยเขาเริ่มออกตราสารหนี้ประเภทที่ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยได้แล้วนะ
อืม อืม
อันนี้การเงินเราเรียกว่าเป็น payment in kind
อือฮึ
นะ PIK
อืม
นะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นที่นิยมมากในช่วงประมาณ20 ปีที่แล้วที่อเมริกา
คือ การที่อาจารย์คณิตบอกว่าไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยแบบไม่ได้มีการคำนวณดอกเบี้ยนะ
สะสมใช่ สะสมไว้ก่อน
คือแค่นักลงทุนเนี่ยยังไม่ได้รับดอกเบี้ยตอนนี้
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้อง คือเราเป็นดอกเบี้ยค้างจ่ายไปก่อนแต่ว่าก็ไม่ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้เพราะเราคุยกับตัวลูกหนี้ไปแล้วว่าผมกู้ยืมเงินคุณน่ะขออนุญาตนะครับระหว่างทางไม่จ่ายแต่สะสมให้เดี๋ยวตอนจบแล้วที่ผมสามารถขายโรงแรมได้เงินมาแล้วเดี๋ยวจะนำเงินมาคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยสะสมเลย
อืม อืม อืมฮึ อืม อ่า อ่า อืมฮึ อืมอืมฮึ
อันนี้เริ่มกลับมา
อืม
ซึ่งมันก็เป็นไซน์2อย่างนะอย่างแรกก็คือว่าธุรกิจที่พวกนี้เขากู้เงินมาเข้าไปซื้อเนี่ยในระยะสั้นอาจจะไม่มีเงินมาจ่าย
อืมฮึ อืมฮึ
ดอกเบี้ยหรอก
อืม
นะครับเขาไม่ควักตังค์ตัวเองจ่ายดอกเบี้ยหรอกเขาต้องเอาธุรกิจที่เขาไปซื้อในจ่ายดอกเบี้ยให้
อืมฮึอืม อืม
เขาก็สามารถ delay การจ่ายดอกเบี้ยได้
อืม
ถ้ามองว่า5ปีข้างหน้าธุรกิจจะกลับมาดีเหมือนเดิมก็เอาเงินที่นะครับขายโรงแรมได้ตอนจบเนี่ยมาชำระดอกเบี้ยเสียทีเดียว
อืมฮึ อืมฮึอืม อืม ครับผม
มองอีกฝั่งหนึ่งนะคนที่กล้า
ครับ
ซื้อตราสารหนี้แบบนี้เนี่ยนะครับก็ไว้วางใจคนกู้ยืมเงินเยอะเหมือนกันเพราะเรากำลังบอกว่ายืมเงินระยะยาว
อืม อือฮึ อือฮึ
5ปีอย่างเงี้ยนะครับระหว่างทางไม่ต้องเอาอะไรมาคืนเลยคืนตอนจบทีเดียว
ครับ ครับ อืม
ครับก็ มันก็ได้ความอุ่นใจน้อยลงใช่ไหมเพราะบางคนก็คือต้องการเงินกลับมาใช้ระหว่างทางบ้างนะครับ
อาใช่ ใช่อืม
อันนี้ก็เป็น development ที่เกิดขึ้นในตลาดทุนในช่วงที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับเชื่อว่า
อืม
คงจะเห็นข่าวประมาณนี้นะเกิดขึ้นในบ้านเราอีกนะครับพอสมควร
อืม
นะครับอาจจะไม่ได้แค่เป็นเรื่องธุรกิจ ท่องเที่ยวอย่างเดียวละนะครับอาจจะเป็นธุรกิจอื่นด้วย
อืม อือฮึ
นะครับเพราะว่าภาพตอนวิกฤต 1997 ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
มันก็มีภาพประมาณนี้เกิดขึ้นเหมือนกันที่เป็นกองทุนต่างประเทศเข้ามาซื้อธุรกิจไทย
อืม อืม อืม
ซื้อเสร็จแล้วพอ ธุรกิจกลับมาดีใหม่นะครับก็ขายคืนให้กับผู้ถือหุ้นเดิม
อืม
นะที่เป็นกลุ่มธุรกิจใหญ่ขนาดใหญ่ของไทยหลายเจ้าเองก็มีประวัติที่จำเป็นจะต้องขายกิจการตัวเองให้กับคนอื่นไปก่อนเพื่อเอาชีวิตรอด
อื ม อืม
แล้วเมื่อตัวเองกลับมา
ครับ
รอดใหม่แล้วเนี่ยก็กลับไปซื้อคืนจากคนเดิมนั่นแหละ
อืม อืม ซึ่งก็ ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนานะ
ครับ
ครับว่าให้วิกฤตโควิดเนี่ยมันหายไปอย่างรวดเร็ว
ใช่
นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราอยู่ในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วเนาะนะครับก็เป็นช่วงระยะเวลาที่หลายคนเนี่ยเงินหมดแล้วล่ะ นะฮะเพราะว่า
ใช่
อย่างที่เราเคยคุยกันนะครับว่าสภาพคล่องของแต่ละบริษัทเนี่ยมีอยู่ประมาณไม่เยอะมาก
ครับ
เต็มที่ก็ไม่เกิน6เดือน นะฮะ
ที่เคยคำนวณกันไว้ใช่นั้นก็น่าจะถึงจุดละสิ้นปีนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรดีขึ้นก็คงจะต้อ่งนะครับมีมาตรการใหม่มาทีนี้อาจจะฟังดูแบบนี่มันเป็นกลุ่มทุนมาฮุบซื้อแต่จริงมองกลับกันนะครับถ้าเกิดไม่มีกลุ่มทุนมาคอยอุ้มตรงนี้
อืมนะครับ อืม ใช อืม ครับ อืม อือฮึ
นะครับ กิจการพวกนี้ต้องปิดกิจการไป
อืม
กิจการที่ปิดกิจการแล้วถ้าเกิดกลับมา restart ใหม่
อืม
จริงๆแล้ว start up cost ใหม่ restart cost เนี่ย
อืมอืม
มันอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้
อา
นั้นการที่เราเลี้ยงให้กิจการพวกนี้อยู่ต่อได้ก่อนเนี่ยนะครับมองกลับกันนะก็เป็นช่องทางที่เป็นการลดความเสียหายก็ได้
อือฮึอืม อืม อืมอืม
ถ้ามองข้ามช็อตไกลกว่านี้นะครับถ้ากลุ่มทุนเอกชนทำได้ถ้ารัฐมีเงินทุนอยู่จริงๆนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐสามารถทำได้
อืม อือฮึ อือฮึ
แต่เกี้เราเห็นออมสิน
อืม
ตั้งกองทุนมาสนับสนุนพวก
ครับ
SME Venture Capital นะครับเราก็สามารถนำเงินเนี่ยนะครับมาช่วยตัวธ
ครับผมครับ อืม โอุเค
รกิจผ่านรูปแบบการลงทุนแบบนี้ได้เหมือนกัน
นะครับ อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามองรูปแบบการช่วยเหลือที่ผ่านมาเป็นการยืดระยะเวลาเงินกู้เป็นต้นอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมๆ
นะยืดระยะเวลาเงินกู้มันก็คือ เขาก็ยังต้องถือ
อือฮึ
สิ่งนั้นอยู่ตัวผู้ประกอบการเองก็ไม่สามารถทำอย่างอื่นต่อได้
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเกิดเรา ขยับไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าซื้อกิจการต่อจากเขามาเลย
อืม
นะครับให้เขาไปทำอย่างอื่นต่อได้
อือฮึ
แล้วเอาคนที่พร้อมมากกว่ามาบริหาร
อืม
ก็อาจจะเป็นช่องทางที่
อืม
ทั้งสองฝั่งนะครับมีเอาคำที่ดีกว่าได้เหมือนกัน
อืมก็เป็นความน่าสนใจก็ไม่แน่นะครับสิ่งที่อาจารย์คณิตพูดไปเมื่อกี้อาจจะเป็น
ใช่
อีกนโยบายหนึ่งที่เราอาจจะเห็นนะครับจากทางภาครัฐก็ได้
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกอบกู้วิกฤตนะครับในธุรกิจของโรงแรมนะครับที่เกิดผลกระทบต่อเนื่องมาและเราก็ได้เห็นข่าวคราวของการจัดตั้งกอง Private Equity Trust
ครับ
นะครับวันนี้เราสองคนก็เลยนำเนื้อหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ Private Equity Trust นะครับมาอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับก็หวังว่าเราทุกท่านคงจะได้เห็นภาพนะครับในการที่เราจะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ